ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ iPhone 13 ครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตหลังจากใช้งานเข้ามา หก เดือนแล้วเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างนะครับ กับเจ้า iPhone 13 เครื่องนี้ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนขอมานะครับว่าเฮ้ยพี่ใช้งาน iPhone 13 เป็นยังไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อย ผมกำลังจะตัดสินใจเลย ก็โอเคครับ คลิปนี้มีโอกาสจัดให้ตามคำขอครับ iPhone 13 เครื่องนี้นะครับ ก็คือผมซื้อมาใช้งานแทนเจ้า iPhone เอส อี รุ่นที่สองเนาะก็อยากจะได้สมาร์ทโฟนที่จอไม่ใหญ่มากพกพาง่ายพกพาสะดวก แล้วก็เป็นในฝั่งของ iPhone นะครับ ตอนแรกไปดู iPhone mini แต่ว่าเอาไปเอามาแล้วเฮ้ยราคามันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ เพราะว่าผมซื้อพร้อมโปรจากทางเครือข่าย DTAC เนาะราคา สองหมื่น นิดๆครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้โปรนานหน่อย ยี่สิบสี่ เดือนเลยนะครับ เอาไปเอามาไปลองจับตัวมินินะครับ สิบสาม มินิเอ้ยมันเล็กไปอ่ะไม่ไม่ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่พอไปลองจับตัว iPhone 13 เออว่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะ ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว เอาใส่กระเป๋ากางเกงพกพาง่ายพกพาสะดวกครับ ก็ตอบโจทย์ครับ ตอบโจทย์ในเรื่องตัวขนาดตัวเครื่องนะครับ แล้วการใช้งานเป็นยังไงบ้างตัวนี้นะครับ ก็ผมเอามาใช้งานเป็นเครื่องที่แบบว่าใช้งานในชีวิตประจำวันครับ ไม่ใช่เครื่องที่เอาไว้แบบทำงานหลักเลยนะครับ ถ้าเครื่องที่ใช้ทำงานคอนเทนต์หลักๆของผมเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น เอส ยี่สิบสอง Ultra แล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ผมเอามาไว้ Facebook นะครับ ใช้งาน Facebook เนาะ ใช้งาน Instagram นะครับ แล้วก็ใช้งานดูในเรื่องตัวราคาเหรียญต่างๆนะครับ แล้วก็ดูราคาหุ้นประมาณนี้ครับผมในเรื่องการถ่ายรูปนะครับ เครื่องนี้เนี่ยผมจะถ่ายรูปบ่อยกว่าตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะครับ เพราะว่าเอาใส่กระเป๋ากางเกงเนาะ เราพกติดตัวไปไหนมาไหนครับ เวลาหยิบขึ้นมาแล้วเราก็มีโอกาสได้ถ่ายภาพนะครับ ตัวกล้องของเขาเนี่ยเป็นกล้องหลังสองเลนนะครับ ถามว่าสองเลนเนี่ยมันครบทุกการใช้งานไหมสำหรับตัวผมเองแล้วผมมองว่าครบนะ เพราะว่าหนึ่งแหละมีเลนหลักสองมีเลนมุมกว้างครับ ตัวผมเองเนี่ยผมชอบถ่ายเลนหลักเนาะ แล้วก็เลนมุมกว้างเนี่ยก็เป็นเลนที่ผมชอบใช้งานรองมาจากเลนหลักนะครับ เวลาถ่ายวิวถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันเก็บตัวภาพเนี่ยได้ครบดีนะครับ ก็คือเป็นเลนที่ผมใช้งานแบบหลักๆเลยนะครับ แค่สองตัวนะครับ โอเคครับผมในส่วนของตัวจอของเขานะครับไซส์หน้าจออยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เป็นจอที่แบบว่าถ้าพูดถึงถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้แล้วติ่งมันจะเล็กลงนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มีปัญหาในเรื่องตัวติ่งตรงอะไรตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมันดูใหญ่ดูเกะกะเนาะ เพราะว่าตัวผมเองเวลาใช้ทิมนะครับ ผมก็ใช้เป็นทิมสีดำแบบนี้ เวลาดูคอนเทนต์ก็โอเคครับ ไม่ได้เกะกะสายตาใจอย่างใดในเรื่องตัวความละเอียดของตัวจอการแสดงผลผมว่าสีสันเนี่ยโอเคดีครับ สดดีสวยงามทุกอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องตัวจอของเขาปกติผมใช้ตัว iPhone เอส อี รุ่นที่สอง ใช่ไหมครับ ตัวจอของเขาเนี่ยความละเอียดแค่ เอช ดี เอง แต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นตัว iPhone 13 เนี่ยโอ้โหมันถ้าถามว่ามันต่างจากตัวนั้นนั้นมันต่างมากเลยนะ มันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แต่ว่าก็จะมีข้อพิจารณาแล้วกันนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ย refresh rate ของเขายังอยู่ที่แบบปกติเนาะ ไม่ได้แบบหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนตัว Pro นะครับ ดังนั้นก็เพื่อนๆที่ชอบใช้งานจอลื่นๆอย่างเงี้ยก็คงต้องพิจารณา แต่ว่าสำหรับตัวผมเองแล้ว เอาจริงๆนะ จากการใช้งานมาไม่ได้รู้สึกต่างเลยนะครับ เมื่อเทียบกับตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยก็ ไม่อะไม่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันลื่นกว่าแบบอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าการใช้งานของผมเนี่ยก็แค่นี้เองครับ เนี่ยครับไถไปไถมาแค่นี้เนาะก็แบบมันก็ยังใช้งานได้ได้ดีปกติอยู่นะครับผมในเรื่องของตัวจอเนี่ยผมก็ไม่ได้ติอะไรนะครับ แต่ว่าก็ถ้าเพื่อนๆจะพิจารณาก็จะพิจารณาในเรื่องตัว refresh rate แล้วกันนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยยังอยู่ปกติอยู่เนาะแล้วก็ในเรื่องตัวการใช้งานแบบทั่วไปตัวชิปประมวลผลของเขาเนี่ยแน่นอนครับ ซี พี ยู ตัว Apple เอ สิบห้า Bionic เนี่ยเป็นตัวแรงแล้วก็เป็นตัวมหาโหดอยู่แล้วครับ ในเรื่องการใช้งานนะครับ อย่างเช่นตัว Facebook อย่างเงี้ยก็ไถฟีด Facebook ได้อย่างลื่นไหลและก็ smooth ดีอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับสลับไปมาระหว่างแอปเข้าแอป Instagram ครับเนี่ยสลับไปมาก็โอ้โหได้ลื่นดีมากๆอยู่แล้วนะครับ หรือว่าจะดูราคาเหรียญอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นที่แอปเขานะครับ มันต้องใช้เวลาโหลดนิดนึงแล้วก็ดูได้แบบเออง่ายแล้วก็สะดวกครับเนี่ยครับไถสามารถที่จะดูได้แบบง่ายๆเลยนะครับปื๊ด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 เลยในเรื่องตัวประสิทธิภาพการใช้งานของตัวชิปนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยครับ ถ้าถามผมว่าเฮ้ยพี่ซื้อตอนนี้ใช้งานได้อีกยาวนานแค่ไหนก็เพื่อนๆดูครับตอนนี้ iPhone เจ็ด Plus iPhone แปด เนี่ยก็ยังแบบเออยังใช้อยู่นะ หลายๆคนก็ยังใช้อยู่ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับเนี่ยเป็น iPhone 13 ครับ ถ้าแบตไม่เสื่อมนะก็นู่นแหละครับ สามสี่ ปีเนี่ยแบบสบายๆเลยเนาะสำหรับตัวชิป Apple เอ สิบห้า Bionic ตัวนี้นะครับผมก็โอเคในเรื่องการใช้งานทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับได้ดีอยู่แล้วแล้วการเล่นเกมล่ะเป็นยังไงบ้าง อันนี้บอกตามตรงเลยนะครับ ผมไม่ได้เล่นเกมในเครื่องนี้ มีแบบนานๆทีเล่นทีนะครับ โดยรวมแล้ว พับ จี อาร์ โอ วี เล่นได้แบบสบายๆครับ confirm เลยอันนี้เล่นได้แบบสบายๆแน่นอนครับในเรื่องการเล่นเกมเนาะ เพราะว่าชิปของเขาโอ้โหเป็นตัวแรงครับ อันนี้บอกได้เลย เรื่องการใช้งานตัวกล้องนะครับ กล้องหน้าเนี่ยได้ความละเอียดมาที่ สิบสอง ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหลังคู่ก็เป็นความละเอียด สิบสอง ล้านทั้งคู่เลยนะครับ มีเลนส์หลักแล้วก็มีเลนส์มุมกว้างนะ ตัวเลนส์หลักเนี่ยตัวค่ารูรับแสงจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็ตัวเลนส์มุมกว้างเนี่ยค่ารูรับแสงจะอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ถ่ายภาพสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ก็เป็นมุมมองที่แบบเก็บภาพได้กว้างได้ครบดีครับ ใกล้เคียงกับสายตาคนเราเนาะ ในเรื่องตัวเลนส์มุมกว้างของเขานะครับสำหรับตัวงานคอนเทนต์นะครับ ตัววิดีโอของเขาก็โอ้โหอัดได้เยอะอยู่แล้วครับ ในเรื่องตัวงานวิดีโอเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ก็คือดีมากๆ ดีอยู่แล้วครับ เอาไปใช้งานแบบจริงจังได้เลยนะครับ ในเรื่องตัวงานคอนเทนต์ของเขา การใช้งานล่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับการใช้งานนะครับ ผมชอบนะ เวลาถ่ายในที่แสงน้อยของเขาเนี่ยโอ้โหเขาทำออกมาได้ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมได้ลองแบบถ่ายเล่นๆเนาะเนี่ยครับ ก็ เก็บรายละเอียดได้แบบเนี่ยครบดีมากๆเลยครับ แล้วก็ถ่ายออกมาแล้วแบบ เนี่ยครับได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยแกลเลอรี่ของเขาครับ แบบเพื่อนๆที่แบบไม่ต้องเฮ้ยต้องการอะไรที่มันยุ่งยากเนาะสำหรับการแต่งภาพอย่างเงี้ยครับ เราแค่กดตรงนี้ครับฟืบเดี๋ยวเขาก็จะ มาให้เราเองเลยครับอัตโนมัติภาพของเราก็จะดูดีแล้วก็จะดูโทนเดียวกันไปเลยนะครับเนี่ยครับแค่ติ๊กตรงนี้อัตโนมัติกดเสร็จครับแค่นี้เองครับผมในเรื่องตัวแอป Gallery ของเขาเนี่ยโอ้โหใช้งานได้แบบสะดวกมากๆครับเหมาะกับคนที่แบบไม่ต้องการอะไรมากฉันกดถ่ายปุ๊บอ่าภาพตัวนี้เนี่ยมันดูมืดๆไปหน่อยเอ้ยฉันต้องการสว่างกว่านี้ก็เพื่อนๆก็มาแก้ไขแล้วก็กดอัตโนมัติได้เลยหรือว่าเพื่อนๆอยากจะเร่งแสงเองก็ได้ครับเป็นแกลเลอรี่ที่แบบใช้งานได้ได้ดีมากๆครับสำหรับสาวๆนะครับที่ชอบไปถ่ายรูปตามคาเฟ่นะครับแล้วเราแบบไม่มีความรู้เรื่องการแบบแต่งภาพอะไรอย่างเงี้ยครับต้องมาปรับโทนสีโน่นนี่นั่นยังไงเอาไว้โพสต์ลงอินสตาแกรมอย่างเงี้ยครับไม่ต้องกังวลเลยครับง่ายๆเนาะแก้ไขแล้วก็เนี่ยครับปรับอัตโนมัติเขาก็จะดึงตัวภาพให้มันแบบเออดูสวยดูใสขึ้นมาแบบ ง่ายๆเลยครับแล้วเราโพสต์ลงในอินสตาแกรมเนี่ยมันจะดูเป็นโทนที่แบบเดียวกันเลยนะครับรู้ทันทีเลยว่าเอ้ยใช้ iPhone ถ่ายมานะก็โทนใสสวยสว่างครับ เนี่ยครับซูมดูรายละเอียดก็ครบดีครับในเรื่องตัวการใช้งานตัวกล้องเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบใช้งานง่ายและก็ครบมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวแอปรูปภาพของเขาเนี่ยมันครบเลยเนาะเราแบบแค่แก้ไขแล้วก็ติ๊กอัตโนมัติเขาก็จะปรับให้เราเองเลยนะครับเหมาะมากๆครับกับคนที่แบบไม่ต้องการอะไรยุ่งยากนะครับเรื่องใช้งานตัวกล้องเนี่ยผมว่าโอเคครับครบมากๆครับผมแล้วก็งานคอนเทนต์ก็ไว้ใจได้เลยนะครับส่วนตัวการใช้งานต่อเนื่องตัวนี้เนี่ยโอ้โหประทับใจมากๆครับเพื่อนๆผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนเช้าเนี่ยจะชาร์จไว้ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ใช้งานตกถึงเย็นได้แบบสบายๆครับแบตเตอรี่เหลือประมาณ สี่สิบ บางทีก็ ห้าสิบ เลยบางทีก็ สามสิบ บ้างถ้าใช้งานหนักๆนะครับแบตเตอรี่อึดมากๆครับ confirm เลยว่าแบตเตอรี่อึดมากๆครับแล้วก็ในเรื่องตัวลำโพงนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงคู่ที่ให้เสียงมาดีมากๆเลยนะครับมีรายละเอียดมิติต่างๆเนี่ยโอ้โหมีมาดีมากเสียงดังดีมากครับในเรื่องตัวเสียงลำโพงของเขาเนาะโอเคครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับใช้งานเจ้า iPhone 13 นะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ผมใช้งานมาแล้วรู้สึกชอบมากๆครับหนึ่งแหละชอบในเรื่องตัวความอึดของตัวแบตเตอรี่ความแรงก็แน่นอนครับเพราะว่า ซี พี ยู เขาเป็นตัวท็อปมันก็ต้องแรงอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เนาะและที่สำคัญครับเวลาเราพกพาไปไหนเนี่ยเฮ้ยก็พกพาง่ายพกพาสะดวกนะครับเขาเป็นเรือธงที่แบบไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับก็ถ้าเทียบกับตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra ผมแล้วโอ้โหต่างกันมากเลยครับผม ก็โอเคครับสำหรับเจ้า iPhone 13 นะครับถามว่ามีข้อพิจารณาไหมก็มีนะหนึ่งแหละตัวจอเนาะ refresh rate ยังปกติอยู่นะครับก็คือเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ไม่ได้ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ สองในเรื่องการปลดล็อกครับก็คือถ้าเทียบกับตัว iPhone เอส อี รุ่นที่สองของผมนะครับที่ใช้งานมาก่อนหน้านี้ตัวนั้นตัวนั้นเขาจะมี Touch ไอ ดี นะครับก็สแกนลายนิ้วมือมันใช้งานได้ง่ายกว่านะครับอันนี้เป็นแบบปลดล็อกด้วยใบหน้าปลดล็อกด้วย Face ไอ ดี อย่างเงี้ยบางทีมันไม่สะดวกนะครับบางทีก็ต้องกดรหัสเนาะบางทีก็ไม่ผ่านอะไรเงี้ยเพราะว่าเราใส่แมสกันนะครับอันนี้เป็นข้อพิจารณาแล้วกันนะครับผมและก็อีกอย่างหนึ่งครับในเรื่องตัวอุปกรณ์เสริมเนาะฟิล์มกระจกเคสโอ้โหอะไรต่างๆเนี่ยมีแบบเยอะมากๆเลยนะครับแล้วราคาไม่แพงด้วยเนาะตัวฟิล์มกระจกนะครับถ้าสั่งใน Shopee เนี่ยแผ่นละไม่ถึงร้อยก็มีครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยสามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตัวเคสเนี่ยมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะแล้วก็ลายต่างๆเนี่ยมีให้เลือกเยอะเลยนะครับผมส่วนตัวผมผมใช้งานตัว ยู เอ จี เนี่ยก็หาซื้อได้ง่ายมากครับผม ก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับเจ้า iPhone 13 นะครับ ถามว่าใช้งานมา หก เดือนแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง รู้สึกชอบไหมรู้สึกคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่จ่ายไหมตัวผมเองนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆครับ เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่แบบเออเราหยิบขึ้นมาแล้วเราต้องการอะไรเราใช้งานได้เลยอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องมาคอยลุ้นว่า เอ้ยเขาจะเจ๊งไหมเขาจะหายไปไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้เนาะโอเคครับผมคลิปนี้ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ